น้องจูน คนอะไรชื่อจูน จูนอะไรนะ จูนนิดๆได้ไหม อากาศดีแท้มัน มีไฟหนาแล้วบ่ห่วงแล้วมื้อนี้ ไปใส่เบ็ดยามคืนนี่บ่ย่านดอกมื้อนี้เปิดไฟไปเลย <laughs> ย่านแต่รถสวนทางมา ถือปีกมันละ รถรุ่นนี้มันแรงลูกปีก ปิดไฟก่อน แบตมันสิหมด ไว้ก้านกบแลง หาก้านกบก้านเขียดสู่หาเมียกิน เอาน้อง คักขนาดเลย บักห่ารังสีนมึง รอบนี้ถูกใจลูกพี่แฮง เล่นเกมจักบาทก็ได้ บ่เล่นเกมโดนแล้ว อะไรวะ นี่ เฮ้ย ยูเซอร์ใหม่นี่วะ ฮัลโหล น้องชื่ออะไร หืม อะไรนะ ฮะ น้องจูน คนอะไรชื่อจูน จูนอะไรนะ จูนนิดๆได้ไหม พี่ก็จูน จูนเป็นเหมือนกันนะ ไม่ใช่จูนรถเป็นอย่างเดียว จูนอื่นก็เป็น นี่เด็กใหม่นี่ พี่ชื่อต้อมนะ เราน่าจะเข้ากันได้อยู่ ต้อมจูเนอร์ อะไรนะ โอ้ พี่ทำธุรกิจฟาร์มม้า พี่เลี้ยงม้า หลายตัวเลย ใช่แล้ว หามือ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ พี่ไปให้อาหารม้าก่อน เดี๋ยวพี่ออนใหม่ โอ้ย สาวใหม่ด้วยเนี่ย น้องจูนพะนะ จูน จูนอีหลีบ่นะ จูนเล่นวะ เด็กน้อยม่วนตั๋วเก่งคือหยังนี่ คือสิไปถืกหลอกแต่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย ตัดหญ้าพะนะบัดนี้ หาเมียให้เงินใหม่ มันบอกสิไปสังคมมัน ยากแต่เวียกแต่งานแต่ละมื้อแต่ละเว็น <coughs> เจ้าของออกสังคมออกตลาดนัด ไปเที่ยว เที่ยวหอกเที่ยวห้าง เฮาบ่เคยเข้าห้างจักเทื่อ เคยเข้าแต่สวนนา <laughs> วาสนากูที่เข้าแต่สวน ได้เข้าแต่นานี่แล้ว บ่ได้ไปดอกห้างเหิงนำเขา ส่งในขาด 3 ปีให้ซื้อให้อยู่ <laughs> ตัดหญ้าก่อน
โอ้ ผู้พัน เฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดหยังจ้า ฮะ
ตัดหญ้าบ่
ตัดหญ้าด้วย
มานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว
ไปจ้า เฮ็ดหยัง
ขยันได้เดี๋ยวนี้
ขยันตัว มีหยัง
เอ้า มึงเห็นแล้วบ่กางเกงแดงมึงน่ะ
ฮะ กางเกงแดง เจ้าคือฮู้
ฮะ
คือฮู้ คือฮู้ส่งแดงกว่าไง
เดี๋ยวใส่กางเกงสีนี่ว่าน้อง
มื้อนั้นข้อยเห็น มีคนถิ่มอยู่หั่น
ถิ่มไหน
ถิ่มอยู่หั่น
เอ้า
ส่งแดงข้อยนะ
เฮ้ย มาถิ่ม
เจ้าคือฮู้ว่าส่งแดงข้อยเสีย สงสัยได้พ่อใหญ่นี่ จ้า เจ้าลักส่งแดงข้อยไปถิ่มบ่
โอ้ย อิหยัง
เจ้าลักส่งแดงข้อยบ่
บ่ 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 บ่
บ่ได้ลัก
บ่
บ่ได้ลัก คือฮู้ว่าส่งแดงข้อยเสีย
กูผ่านมาเห็นผ้าแดงๆ อยู่ ว่านั่นอยู่ กูว่าสงสัยอยู่
ผ่านมาเห็น
เออ
บ่ลักบ่ บ่เชื่อดอก มานี่จ้า มานี่